Think Again คิดแล้วคิดอีก โดย Adam Grant EP.7 ปัญหาเรื่องการยึดติด เมื่อไม่นานมานี้ผมขึ้นกล่าวสุนทรพจน์ในการประชุมเกี่ยวกับงานวิจัยของผม ว่าด้วยเรื่องผู้ให้ Giver ผู้รับ Taker และผู้แลกเปลี่ยน Matcher ผมกำลังศึกษาว่าระหว่างคนเอื้อเฟื้อ คนเห็นแก่ตัว และคนเที่ยงธรรม คนแบบไหนจะทำงานได้มีประสิทธิภาพมากกว่า ในอาชีพอย่างงานขายและวิศวกรรม หนึ่งในผู้เข้าร่วมการประชุมก็คือ แดเนียล คาเนแมน นักจิตวิทยาที่ได้รางวัลโนเบล และใช้เวลาส่วนใหญ่ในอาชีพการงานของตัวเองไปกับการแสดงให้เห็นว่า สัญชาตญาณของเราบกพร่องมากแค่ไหน เขาบอกผมในภายหลังว่า รู้สึกประหลาดใจที่ผมค้นพบว่าผู้ให้มีอัตราความล้มเหลวสูงกว่าผู้รับและผู้แลกเปลี่ยน แต่อัตราความสำเร็จก็สูงกว่าเช่นกัน เมื่อคุณอ่านงานวิจัยที่ทำให้คุณประหลาดใจ คุณมีปฏิกิริยาอย่างไรครับ คนจำนวนมากจะตั้งแง่ด้วยการค้นหาข้อบกพร่องในการวางแผนงานวิจัย หรือการวิเคราะห์ทางสถิติ ทว่าคาเนแมนกลับทำตรงกันข้าม ดวงตาของเขาเปล่งประกาย และรอยยิ้มกว้างก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้า วิเศษไปเลยครับ เขากล่าว ผมคิดผิดไป หลังจากนั้นผมก็นั่งกินอาหารกลางวันกับคาเนแมน และสอบถามเกี่ยวกับปฏิกิริยาของเขา ผมรู้สึกเหมือนว่านั่นคือความสุขในใจจากการคิดผิด ดวงตาของเขาเป็นประกายวาววับราวกับกำลังสนุก เขากล่าวว่าในช่วงเวลา 85 ปีที่เขามีชีวิตอยู่ ไม่เคยมีใครชี้ให้เห็นเรื่องนี้มาก่อน เขารู้สึกเบิกบานใจอย่างแท้จริง เมื่อค้นพบว่าตัวเองคิดผิด เพราะนั่นหมายความว่าตอนนี้เขาคิดผิดน้อยกว่าเมื่อก่อน ผมเข้าใจความรู้สึกนั้นดี สมัยเรียนมหาวิทยาลัย สิ่งแรกที่ทำให้ผมสนใจสาขาวิชาสังคมศาสตร์ก็คือ การอ่านผลการศึกษาที่ขัดแย้งกับความคาดหวังของผม ผมทนรอไม่ไหวที่จะเล่าให้เพื่อนร่วมห้องฟัง เกี่ยวกับสมมติฐานทั้งหลายที่ผมคิดทบทวนอยู่ ในโครงการวิจัยอิสระครั้งแรกของผม ผมได้ลงมือทดสอบการคาดคะเนบางอย่างของตัวเอง ผลก็คือ สมมติฐานของผมมากกว่า 10 เรื่องกลายเป็นเท็จ มันเป็นบทเรียนสำคัญ เรื่องความถ่อมตัวทางสติปัญญาครับ แต่ผมไม่ได้รู้สึกหมดหวัง ผมรู้สึกถึงความตื่นเต้นที่แล่นพล่านขึ้นมาทันที การค้นพบว่าตัวเองคิดผิดทำให้ผมเบิกบานใจ นั่นหมายความว่าผมได้เรียนรู้อะไรบางอย่าง เหมือนกับคาเนแมนบอกผมว่า การคิดผิดเป็นหนทางเดียวที่จะทำให้ผมมั่นใจ ว่าได้เรียนรู้อะไรบางอย่าง คาเนแมนไม่สนใจที่จะเทศนา ฟ้องร้อง หรือเล่นการเมือง เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่อุทิศตนให้กับความจริง เมื่อผมถามว่าเขาตั้งมั่นอยู่ในบทบาทนั้นได้อย่างไร เขาบอกว่าเขาปฏิเสธที่จะปล่อยให้ความเชื่อกลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวเอง ผมเปลี่ยนความคิดอย่างรวดเร็วจนทำให้เพื่อนร่วมงานของผมแทบบ้า เขาอธิบาย ผมจะยึดติดกับแนวคิดของผมเพียงชั่วคราวเท่านั้น ผมไม่มีความรักให้กับแนวคิดเหล่านั้นโดยปราศจากเงื่อนไขหรอก การยึดติดเป็นสิ่งที่ขัดขวางเราไม่ให้สังเกตเห็นเวลาความคิดเห็นของเราไม่ถูกต้อง และเป็นสิ่งที่ขัดขวางไม่ให้เราคิดทบทวนความคิดเห็นเหล่านั้น ถ้าอยากปลดล็อกความสุขใจจากการคิดผิด เราก็ต้องแยกบางสิ่งออกจากกันให้เป็น ผมได้เรียนรู้ว่ามีการแยกสองประเภทที่มีประโยชน์มากเป็นพิเศษ นั่นคือการแยกปัจจุบันออกจากอดีตของคุณ และการแยกความคิดเห็นออกจากตัวตนของคุณ เราจะเริ่มต้นด้วยการแยกปัจจุบันออกจากอดีตของคุณก่อน วิธีทางจิตวิทยาอย่างหนึ่ง ที่ใช้การประเมินความคล้ายคลึงระหว่างตัวตนของคุณในปัจจุบัน กับตัวตนของคุณในอดีตก็คือ การตั้งคำถามว่าวงกลมคู่ไหนอธิบายภาพที่คุณมองตัวเองได้ดีที่สุด ตอนนี้การแยกตัวของคุณในอดีตออกจากตัวตนของคุณในปัจจุบัน อาจทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ เพราะแม้กระทั่งการเปลี่ยนแปลงในทางบวก ก็อาจทำให้คุณรู้สึกไม่ดีได้ ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะพัฒนาการที่เกิดกับตัวตนของคุณ อาจทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นคง และขาดการเชื่อมโยง แต่ดูเหมือนว่าเมื่อเวลาผ่านไป การคิดทบทวนเกี่ยวกับตัวตนของคุณจะมีประโยชน์ต่อสุขภาพจิต ตราบใดที่คุณสามารถบอกเล่าเรื่องราวที่สอดคล้องกันว่า คุณเปลี่ยนจากอดีตมาเป็นปัจจุบันได้อย่างไร ในการศึกษาครั้งหนึ่ง เมื่อผู้เข้าร่วมการศึกษาปล่อยวางจากตัวตนในอดีต ตลอดทั้งปีนั้นพวกเขาจะหดหู่น้อยลง เมื่อคุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณกำลังเปลี่ยนทิศทาง และกำลังอยู่ในกระบวนการเปลี่ยนแปลงตัวตน การถอนตัวจากความเชื่ออันโง่เขลาที่คุณเคยยึดถือย่อมเป็นเรื่องง่ายดายมากขึ้น ตัวตนในอดีตของผมคือนายข้อเท็จจริง ผมยึดติดกับสิ่งที่ตัวเองรู้มากเกินไป แต่ตอนนี้ผมสนใจเรื่องการค้นหาสิ่งที่ตัวเองไม่รู้มากกว่า เหมือนที่เรย์ คาดิโอ ผู้ก่อตั้งบริษัท บลิดวอเตอร์ บอกกับผมไว้ว่า ถ้าคุณไม่ย้อนดูตัวเองและคิดว่า ว้าว ตัวฉันเมื่อปีที่แล้วโง่ชะมัดเลย แสดงว่าคุณคงไม่ได้เรียนรู้อะไรมากนักในปีที่ผ่านมา การแยกประเภทที่2คือ การแยกความคิดเห็นออกจากตัวตนของคุณ ผมเดาว่าคุณคงไม่อยากรักษาโรคทางจิตเวชกับแพทย์ที่ใช้วิธีรักษาด้วยการทำลายเนื้อสมองส่วนหน้า ส่งลูกของคุณไปเรียนหนังสือกับครูที่ลงโทษนักเรียนด้วยการตี หรืออาศัยอยู่ในเมืองที่ผู้บัญชาการตำรวจชื่นชอบวิธีเรียกให้หยุดแล้วค้นตัว ซึ่งครั้งหนึ่งเคยถูกมองว่าเป็นแนวทางปฏิบัติที่สมเหตุสมผลและมีประสิทธิภาพ พวกเราส่วนใหญ่คุ้นเคยกับการนิยามตัวตนตามความเชื่อ แนวคิดและอุดมการณ์ เรื่องนี้อาจกลายเป็นปัญหาเมื่อมันขัดขวางเราไม่ให้เปลี่ยนแปลงความคิด ขณะที่โลกเปลี่ยนไป และความรู้มีวิวัฒนาการ ความคิดเห็นของเราอาจกลายเป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์มากเสียจนแค่คิดที่ว่าตัวเองคิดผิดก็สามารถทำให้เรารู้สึกต่อต้านได้แล้ว จากนั้นความทะนงตนแบบเผด็จการเบ็ดเสร็จก็เข้ามาปิดปากความคิดเห็นโต้แย้ง ทำลายหลักฐาน หักล้าง และปิดประตูการเรียนรู้ ตัวตนของคุณควรเป็นประเด็นที่ว่าคุณให้ความสำคัญกับอะไร ไม่ใช่ประเด็นที่ว่าคุณเชื่อเรื่องอะไร ค่านิยมคือหลักการสำคัญในชีวิตของคุณ โดยอาจจะเป็นความเป็นเลิศและความเอื้อเฟื้อ เสรีภาพและความยุติธรรม หรืออาจจะเป็นความมั่นคงและความซื่อสัตย์ก็ได้ การนิยามตัวตนของคุณบนพื้นฐานของหลักการเหล่านี้ จะทำให้คุณยังคงเปิดกว้างกับวิธีที่ดีที่สุดในการทำตามหลักการให้ได้ คุณต้องการแพทย์ที่ปกป้องดูแลสุขภาพของผู้ป่วย ครูที่ให้นักเรียนได้เรียนรู้ และผู้บัญชาการตำรวจที่ส่งเสริมความปลอดภัยและความยุติธรรม เมื่อพวกเขานิยามตัวเองด้วยค่านิยม แทนที่จะเป็นความคิดเห็น พวกเขาย่อมมีความยืดหยุ่นในการปรับปรุงแนวทางปฏิบัติของตัวเอง เวลาที่พบเจอกับหลักฐานใหม่ สิ่งที่คุณไม่ควรนำตัวตนไปผูกติดไว้ ปรากฏการณ์โยดา เจ้าต้องลืมสิ่งที่เคยเรียนรู้มา ตอนที่ผมสืบเสาะหาคนที่รู้สึกดีใจเมื่อค้นพบว่าตัวเองคิดผิด เพื่อนร่วมงานที่ไว้ใจได้คนหนึ่งบอกว่าผมต้องไปหาชองปีแยเบอร์กง เขาอายุ 40 ปลายๆ และเป็นคนประเภทที่ซื่อตรงต่อความผิดพลาด ผมชอบพูดความจริงถึงแม้มันจะทำให้เจ็บปวด ตอนที่ลูกชายของเขายังเป็นเด็กวัยหัดเดิน พวกเขาดูสารคดีอวกาศด้วยกัน และเบอร์กงก็พูดขึ้นมาแบบไม่ได้คิดอะไรว่า วันหนึ่งดวงอาทิตย์จะกลายเป็นยักษ์สีแดงและกลืนกินโลก ลูกชายของเขาไม่ตลกด้วย แล้วร้องโวยวายทั้งน้ำตาว่า แต่ผมรักโลกใบนี้ เบอร์กงรู้สึกแย่มาก จนเขาตัดสินใจยอมกัดลิ้นตัวเองแทนที่จะพูดถึงภัยคุกคามอื่นๆ ที่อาจทำให้โลกอยู่ได้ไม่นานขนาดนั้น ย้อนกลับไปในช่วงทศวรรษที่ 1990 เบอร์กงมีงานอดิเรกเป็นการรวบรวมคำทำนายที่ผู้เชี่ยวชาญกล่าวไว้ในข่าว แล้วให้คะแนนคำทำนายของตัวเองโดยเทียบกับคนเหล่านั้น ในที่สุดเขาก็เริ่มร่วมรายการแข่งขันพยากรณ์ ซึ่งเป็นการแข่งขันระดับนานาชาติที่จัดโดยโครงการ Good Judgment โดยเปิดให้ผู้คนพยายามทำนายอนาคตกัน นี่เป็นภารกิจที่ยากลำบาก มีคนเคยกล่าวไว้ว่า แม้แต่นักประวัติศาสตร์ก็ยังไม่สามารถทำนายอดีตได้ ปกติแล้วการแข่งขันนี้จะดึงดูดผู้เข้าร่วมแข่งขันหลายพันคนจากทั่วโลกมาคาดเดาเหตุการณ์สำคัญทางการเมือง เศรษฐกิจ และเทคโนโลยี คำถามจะมีขอบเขตเวลาที่จำกัด และผลลัพธ์จะเฉพาะเจาะจงแบบที่ประเมินได้ เช่น ประธานาธิบดีคนปัจจุบันของประเทศอิหร่าน จะดำรงตำแหน่งในอีก 6 เดือนข้างหน้าหรือไม่ ทีมฟุตบอลทีมไหนจะคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกครั้งต่อไป ในปีหน้าจะมีบุคคลหรือบริษัทที่ถูกตั้งข้อหาคดีอาญาจากอุบัติเหตุที่เกิดจากรถยนต์ไร้คนขับหรือไม่ ผู้เข้าแข่งขันไม่เพียงต้องตอบว่าใช่หรือไม่ใช่เท่านั้น แต่พวกเขายังต้องระบุความเป็นไปได้อีกด้วย มันคือการทดสอบอย่างเป็นระบบว่า พวกเขารู้หรือไม่ว่าตัวเองไม่รู้อะไร พวกเขาจะได้รับคะแนนในอีกหลายเดือนให้หลัง ในแง่ของความแม่นยำและการปรับแต่งการคาดเดา กล่าวคือ คะแนนไม่เพียงมาจากคำทายคำตอบได้ถูกต้องเท่านั้น ทว่ายังมาจากระดับความเชื่อมั่นที่เหมาะสมอีกด้วย นักพยากรณ์ที่ดีที่สุดจะมั่นใจในคำทำนายของตัวเองที่กลายเป็นจริง และเคลือบแคลงสงสัยในคำทำนายของตัวเองที่ไม่กลายเป็นจริง ในวันที่ 18 พฤศจิกายน 2015 เบอร์กงให้คำทำนายที่สร้างความตกตะลึงแก่คู่แข่ง 1 วันก่อนหน้านั้น คำถามใหม่ได้ปรากฏขึ้นในการแข่งขันพยากรณ์แบบเปิด นั่นคือในเดือนกรกฎาคมปี 2016 ใครจะชนะการหยั่งเสียงขั้นต้น เพื่อสรรหาตัวแทนของพรรครีพับลิกันในการชิงตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกา ตัวเลือกประกอบไปด้วยเจฟ บุช เบน คาร์สัน เท็ด ครูซ คาร์ลี่ ฟิออลินา มาโก รูบิโอ โดนัลด์ ทรัมป์ และใครก็ตามที่ไม่ใช่ตัวเลือกข้างต้น เหลือเวลาอีก 8 เดือนก่อนที่จะถึงการประชุมใหญ่ของพรรครีพับลิกัน คนส่วนใหญ่มองว่าทรัมป์เป็นตัวตลก นักสถิติชื่อดังที่อยู่เบื้องหลังเว็บไซต์ 538 อย่างเน็ตซิลเวอร์มองว่าโอกาสที่ทรัมป์จะได้เป็นตัวแทนของพรรครีพับลิกันมีแค่ 6% เท่านั้น ทว่าเมื่อเบอร์กงส่องลูกแก้วพยากรณ์ของตัวเอง เขากลับชี้ขาดว่าทรัมป์มีโอกาสชนะสูงถึง 68% เบอร์กงไม่เพียงเก่งเรื่องการทำนายผลลัพธ์ของเหตุการณ์ต่างๆในอเมริกา เพราะคำพยากรณ์ของเขาเกี่ยวกับการถอนตัวจากสหภาพยุโรปของสหราชอาณาจักร Brexit ที่ใกล้เคียงกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงราวๆ 50% ขณะที่คู่แข่งส่วนใหญ่คิดว่าการลงประชามติดังกล่าว มีโอกาสน้อยมากที่จะผ่าน นอกจากนี้เขายังประสบความสำเร็จในการทำนายว่าประธานาธิบดีประเทศเซเนกัลคนปัจจุบันจะพ่ายแพ้การเลือกตั้งในครั้งต่อไป ถึงแม้ในทางสถิติความเป็นไปได้ที่เขาจะชนะการเลือกตั้งอีกสมัยนั้นสูงมาก แถมนักพยากรณ์คนอื่นๆก็ล้วนพากันคาดเดาว่าประธานาธิบดีคนปัจจุบันจะคว้าชัยชนะอย่างขาดลอย อันที่จริงแล้วเบอร์กงทำนายว่าทรัมป์จะเป็นตัวเต็งมานานก่อนที่บรรดาผู้เชี่ยวชาญและนักสำรวจความคิดเห็นจะมองว่าเขาเป็นคู่แข่งที่มีศักยภาพด้วยซ้ำ ย้อนกลับไปเมื่อปี 2015 เบอร์กงเขียนไว้ตั้งแต่เนิ่นๆว่า นับเป็นเรื่องน่าทึ่ง ที่นักพยากรณ์จำนวนมาก ยังคงปฏิเสธที่จะยอมรับความจริงเกี่ยวกับโอกาสของเขา เมื่อพิจารณาจากผลงานแล้ว เบอร์กงอาจเป็นนักพยากรณ์การเลือกตั้งที่เก่งที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ ข้อได้เปรียบของเขาก็คือ การคิดเหมือนนักวิทยาศาสตร์ เขาเป็นคนที่ไม่ยินดียินร้ายกับอะไรเลยแบบสุดๆ เบอร์กงเคยเปลี่ยนอุดมการณ์ทางการเมืองและความเชื่อทางศาสนามาหลายครั้งในชีวิต เขาไม่ได้มีพื้นเพมาจากการเป็นนักสำรวจความคิดเห็นหรือเป็นนักสถิติ เขาเป็นนักประวัติศาสตร์การทหาร ซึ่งนั่นย่อมหมายความว่าวิธีพยากรณ์แบบที่ผู้คนเคยใช้กันมาโดยตลอดไม่มีความสำคัญอะไรต่อเขาเลย นักสถิติจะยึดติดมุมมองของตัวเองเกี่ยวกับวิธีรวบรวมผลสำรวจความคิดเห็น ส่วนเบอร์กงนั้นให้ความสำคัญกับปัจจัยที่ถูกมองข้ามและประเมินได้ยากสำหรับกรณีทรัมป์ปัจจัยเหล่านั้นรวมถึงความเชี่ยวชาญในการจัดการสื่อ การทำให้ผู้คนจดจำชื่อได้และประเด็นเรียกคะแนนนิยมเช่นการอพยพและกำแพง แม้ว่าการพยากรณ์จะไม่ใช่งานอดิเรกของคุณ แต่ก็มีหลายสิ่งที่คุณสามารถเรียนรู้จากการศึกษาว่านักพยากรณ์อย่างเบอร์กงสร้างความคิดเห็นของตัวเองขึ้นมาได้อย่างไร เพื่อนร่วมงานของผมชื่อฟิลเท็ดล็อก พบว่าทักษะการพยากรณ์เป็นเรื่องวิธีคิดของเรามากกว่าจะเป็นสิ่งที่เรารู้ เมื่อเขาและผู้ร่วมงานศึกษาปัจจัยหลายอย่างที่บ่งชี้ความเป็นเลิศในการพยากรณ์ ความกล้าและความทะเยอทะยานไม่ใช่ปัจจัยที่สำคัญที่สุด สติปัญญาก็เช่นกัน เพราะเรื่องนี้ตามมาเป็นอันดับสอง มีอีกปัจจัยที่สามารถทำให้ผลการทำนายแม่นยำได้มากกว่าเรื่องของพลังสมองประมาณ3เท่า ปัจจัยที่สำคัญที่สุดเพียงหนึ่งเดียวที่ขับเคลื่อนความสำเร็จของนักพยากรณ์ก็คือ พวกเขาปรับปรุงแก้ไขความเชื่อของตัวเองบ่อยครั้งแค่ไหน นักพยากรณ์ที่เก่งที่สุดจะเข้าสู่วงจรการคิดทบทวนมากกว่า พวกเขามีความถ่อมตัวแบบมั่นใจ ซึ่งนำไปสู่การตั้งข้อสงสัยในวิจารณญาณของตัวเอง และมีความอยากรู้อยากเห็น ซึ่งนำไปสู่การค้นพบข้อมูลใหม่ ที่ชักนำให้พวกเขาแก้ไขคำทำนาย คำถามสำคัญในที่นี้ก็คือ การคิดทบทวนมีความจำเป็นมากแค่ไหน แม้ว่าทุกครั้งจุดลงตัวจะแตกต่างกันโดยขึ้นอยู่กับบุคคลและสถานการณ์ แต่ค่าเฉลี่ยสามารถให้เบาะแสแก่เราได้ หลังจากที่เข้าร่วมการแข่งขันมาได้ 2-3 ปี ผู้เข้าแข่งขันทั่วไปจะปรับปรุงแก้ไขคำทำนายของตัวเองประมาณ 2 ครั้งต่อคำถาม ขณะที่สุดยอดนักพยากรณ์ปรับปรุงแก้ไขคำทำนายของตัวเองมากกว่า 4 ครั้งต่อคำถาม ลองคิดดูนะครับว่าเรื่องนี้จัดการได้ง่ายเพียงใด วิจารณญาณที่ดีขึ้นไม่จำเป็นต้องมีการปรับปรุงหลายสิบหลายร้อยครั้ง แค่ลองคิดทบทวนเพิ่มขึ้นอีกสัก 2-3 ครั้ง ก็พลิกสถานการณ์ได้แล้ว แต่อีกประเด็นที่เราควรจะกล่าวถึงก็คือ การคิดทบทวนในระดับนั้นเกิดขึ้นน้อยครั้งแค่ไหน จะมีสักกี่คนที่สามารถจดจำครั้งล่าสุดที่ตัวเองยอมรับว่าคิดผิด และแก้ไขความคิดเห็นของตัวเอง ดังที่นักข่าวชื่อแคทเธอรีนชูสตั้งข้อสงสัยไว้ว่า แม้หลักฐานเพียงน้อยนิดอาจเพียงพอที่จะช่วยเราตั้งข้อสรุป แต่มันก็มักไม่มากพอที่จะช่วยเราแก้ไขข้อสรุปของตัวเอง ทว่าการแก้ไขข้อสรุปคือ สิ่งที่นักพยากรณ์ที่เก่งที่สุดเชี่ยวชาญ พวกเขากระตือรือร้นที่จะคิดทบทวน พวกเขามองว่าความคิดเห็นเป็นลางสังหรณ์มากกว่าความจริง หรือมองว่าคือความเป็นไปได้ที่สร้างความเพลิดเพลินมากกว่าข้อเท็จจริงที่เราควรยึดถือ พวกเขาตั้งคำถามกับแนวคิดก่อนที่จะยอมรับมัน และเต็มใจตั้งคำถามต่อไป แม้จะยอมรับแนวคิดเหล่านั้นแล้วก็ตาม พวกเขาแสวงหาข้อมูลใหม่และหลักฐานที่ดีขึ้นอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะหลักฐานหักล้าง ในละครซิทคอมเรื่องเซียนฟิล ตัวละครชื่อจอร์จ คอสแตนซา กล่าวไว้ว่า ถ้าคุณเชื่อเสียอย่าง มันก็ไม่ใช่เรื่องโกหก ผมขอเสริมว่า สิ่งที่คุณเชื่อไม่ได้กลายเป็นความจริงเพียงเพราะคุณเชื่อหรอกครับ การหลีกเลี่ยงที่จะเชื่อความคิดที่เข้ามาในหัวของคุณ เป็นสัญญาณของความเข้าใจที่ถ่องแท้ และการหลีกเลี่ยงที่จะซึมซับทุกความรู้สึกที่เข้าสู่หัวใจของคุณ ก็เป็นเครื่องหมายของความฉลาดทางอารมณ์ เคียสตี มอเรล เป็นอีกหนึ่งนักพยากรณ์ชั้นนำของโลก เธอเป็นคนที่ฉลาดปราดเปรื่องอย่างเห็นได้ชัด มอเรลเรียนจบปริญญาเอกสาขาวิศวกรรมเครื่องกลจาก MIT แต่ประสบการณ์ทางวิชาการและวิชาชีพของเธอไม่เกี่ยวข้องกับการทำนายเหตุการณ์ต่างๆบนโลกเลย ภูมิหลังของเธอเกี่ยวข้องกับกลศาสตร์และข้อต่อสะโพกมนุษย์ การออกแบบรองเท้าที่ดีขึ้น และการสร้างวีลแชร์อัตโนมัติ เมื่อผมถามมอเรลว่าอะไรทำให้เธอเก่งเรื่องการพยากรณ์ เธอตอบว่า การคิดผิดต่อไปไม่มีประโยชน์อะไรสำหรับฉัน มันจะดีกว่าเยอะถ้าฉันเปลี่ยนความเชื่อเร็วขึ้น และความรู้สึกที่เกิดจากการค้นพบหรือความประหลาดใจก็เป็นความรู้สึกที่ดี ฉันคิดว่าใครๆก็ต้องชอบค่ะ มอเรลไม่เพียงค้นพบวิธีลบความเจ็บปวดที่เกิดจากการคิดผิด แต่ยังเปลี่ยนมันให้กลายเป็นต้นตอของความยินดีด้วย เธอไปถึงจุดนั้นได้ด้วยการวางเงื่อนไขแบบดั้งเดิม รูปแบบหนึ่ง เหมือนตอนที่สุนัขของพาฟลอฟน้ำลายไหลเมื่อได้ยินเสียงกระดิ่ง ถ้าการคิดผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า ชักนำเราไปเจอคำตอบที่ถูกต้อง ประสบการณ์ของการคิดผิดครั้งนั้นก็อาจกลายเป็นเรื่องน่ายินดี แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเราจะสนุกกับมันในทุกขั้นตอนนะครับ หนึ่งในความผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดของมอเรล คือคำพยากรณ์การเลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาในปี 2016 ตอนนั้นเธอทำนายว่าฮิลลารี คลินตันจะชนะโดนัลด์ทรัมป์ และเนื่องจากเธอไม่ใช่ผู้สนับสนุนทรัมป์ ความเป็นไปได้ที่จะคิดผิดจึงเป็นเรื่องน่าเจ็บปวด มันใกล้ชิดกับตัวตนของเธอมากเกินไป เธอรู้ว่ามีความเป็นไปได้ที่ทรัมป์จะได้เป็นประธานาธิบดี แต่เธอไม่อยากคิดว่ามันจะเกิดขึ้น เธอเลยไม่สามารถบังคับให้ตัวเองพยากรณ์แบบนั้นได้ นั่นคือความผิดพลาดที่พบเห็นได้ทั่วไปในปี 2016 ผู้เชี่ยวชาญนักสำรวจความคิดเห็น และผู้รอบรู้จำนวนนับไม่ถ้วนประเมินทรัมป์และเบล็กซิตไว้ต่ำเกิน เนื่องจากพวกเขายึดติดกับการทำนายในอดีต และตัวตนของตัวเองมากเกินไป ถ้าวันนี้คุณอยากเป็นนักพยากรณ์ที่ดีขึ้น การเลิกยึดติดกับความคิดเห็นที่คุณเชื่อมั่นเมื่อวานอาจมีประโยชน์ แค่ตื่นนอนตอนเช้า ดีดนิ้ว และตัดสินใจว่าคุณจะไม่สนใจ ใครจะเป็นประธานาธิบดี หรืออะไรจะเกิดขึ้นในประเทศของคุณก็ช่าง โลกนี้ไม่ยุติธรรม และความเชี่ยวชาญที่คุณใช้เวลาพัฒนามาหลายสิบปีมันล้าสมัยไปแล้ว ง่ายใช่ไหมครับ มันง่ายพอๆกับการบังคับตัวเองให้ตัดใจจากคนที่คุณรักนั่นแหละ ทว่าชองปีแยร์เบอร์กง กลับทำแบบนั้นได้สำเร็จ ตอนที่โดนัลด์ทรัมป์ประกาศเป็นครั้งแรกว่าจะลงสมัครในฤดูใบไม้ผลิของปี 2015 เบอร์กงทำนายว่าเขามีโอกาสเพียง 2% ที่จะได้เป็นตัวแทนพรรค เมื่อทรัมป์เริ่มมีคะแนนเพิ่มขึ้นในผลการสำรวจความคิดเห็นเดือนสิงหาคม เบอร์กงก็เกิดแรงจูงใจที่ตั้งคำถามกับตัวเอง เขาแยกปัจจุบันออกจากอดีต โดยยอมรับว่าคำทำนายเดิมของเขาเป็นเรื่องเข้าใจได้ เมื่อพิจารณาจากข้อมูลที่มีอยู่ในขณะนั้น การแยกความคิดเห็นออกจากตัวตนของเขาต่างหากที่ยากกว่า เบอร์กงไม่อยากให้ทรัมป์ชนะ การตกหลุมพรางไปกับอคติตามความพอใจจึงเป็นเรื่องง่าย เขาเอาชนะมันด้วยการเพ่งความสนใจไปยังเป้าหมายที่แตกต่างออกไป ผมไม่ได้ยึดติดกับคำพยากรณ์เดิมของตัวเองมากนัก เขาอธิบาย นั่นเป็นเพราะ ความปรารถนาที่จะชนะ ความปรารถนาที่จะเป็นนักพยากรณ์ที่เก่งที่สุด จริงอยู่ว่าผลลัพธ์ที่เขาต้องการจริงๆเป็นเรื่องสำคัญ แต่การทำนายไม่ผิดพลาดเป็นเรื่องสำคัญยิ่งกว่า เขามีค่านิยมที่ให้ความสำคัญกับความจริงเหนือกว่าคนจำพวกเดียวกันกับเขา ถ้าหลักฐานชี้ชัดว่าคนจำพวกเดียวกับผมคิดผิดในบางประเด็น ก็ให้มันเป็นไปตามนั้นเถอะครับ ผมมองว่าความคิดเห็นทั้งหมดของผมเป็นสิ่งที่อยู่ชั่วคราว เมื่อข้อเท็จจริงเปลี่ยนไป ผมก็เปลี่ยนความคิดเห็นไปด้วย งานวิจัยชี้ให้เห็นว่าการระบุเหตุผลแม้เพียงข้อเดียวว่า ทำไมเราจึงอาจคิดผิดก็เพียงพอแล้วที่จะควบคุมความมั่นใจที่มากเกินไป แต่เบอร์กงทำมากกว่านั้นอีกครับ เขาทำรายการข้อโต้แย้งทั้งหมดที่ผู้เชี่ยวชาญกล่าวไว้ถึงเหตุผลที่ทรัมป์จะไม่ชนะ และมองหาหลักฐานว่าพวกเขาและตัวเขาเองคิดผิด เขาพบหลักฐานนั้นในการสำรวจความคิดเห็น กล่าวคือ เมื่อเทียบกับคำกล่าวอ้างอันแพร่หลายว่าทรัมป์เป็นผู้สมัครที่มีฐานเสียงแค่ส่วนน้อยของพรรค และมีความน่าดึงดูดใจต่ำ เบอร์กงกลับเล็งเห็นว่าทรัมป์ได้รับความนิยมในหมู่ประชาชนกลุ่มสำคัญที่เป็นสมาชิกพรรครีพับลิกัน ในช่วงกลางเดือนกันยายน เบอร์กลงถือเป็นคนนอกคอก เขาทำนายว่าทรัมป์มีโอกาสเป็นตัวแทนพรรคมากกว่า 50% ยอมรับความจริงเถอะครับว่าคุณอาจคิดผิดได้ เบอร์กงแนะนำ พยายามหักล้างตัวเองเมื่อคุณคิดผิดก็ไม่ต้องหดหู่ใจ พูดออกมาเลยว่า นี่ไงฉันค้นพบอะไรบางอย่างแล้ว ความผิดพลาดเกิดขึ้นจากผมเป็นส่วนใหญ่ เรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไร พบกันได้ใน EP ถัดไป สวัสดีครับ